มีใครในนี้รู้จักวง Windows บ้างไหมครับ <laughs> อย่างน้อยๆมีคนละสองคนนะครับ วง Windows เนี่ยเป็นวงที่กำเนิดใหม่นะครับประมาณ2 ปีนะครับหัวหน้าวงมาจากวง Forever นะครับ เรียบเรียงเพลงของอาร์ตนะครับก็คือพี่เก๋เป็นหัวหน้าวงนะครับแล้วคนที่สองนะครับมาจาก Ovation นะครับเป่าแซกโซโฟนคือรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐ ท้วมนะครับก็เป่ามาตั้งแต่คุณพัชราวงศ์วันแล้วก็คุณก้อยพรพิมลส่วนคนที่สามเนี่ยเป็นนักร้องสากลที่เราภูมิใจมากเพราะว่าเป็นนักร้องยุคเดียวกับพี่แจ้ดนุพลแก้วกาญ นะครับก็คือพี่ตุ้มกรินทอง เราก็เลยแบบเวลาเราออกงานปุ๊บมีคนหาเพลงสากลเราต้องหานักร้องสากลที่เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นนักร้องในยุคนั้น Windows นะครับเกิดมาประมาณ2 ปีตอนนี้มีเพลงประมาณ120เพลงนะครับ เยอะมากนะครับแต่มีอยู่ใน YouTube นะครับไม่แน่ใจว่าที่ผมมาถึงนครพนมหรือยังนะครับผมชื่ออ๊อดนะครับ อรรณพ ศิรธรานนท์นะครับก็เป็นนักร้องนำของวงนะครับพอดี นครพนมเนี่ยต้องถือว่าตั้งใจมาเพราะว่าไม่ได้มา10 ปีแล้วนะครับแล้วก็มาครั้งนี้ก็ห่างจากครั้งที่แล้ว10 ปีแล้วก็มา เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่พิษณุโลก นะครับในวันที่11ก็เลยวันนี้ตั้งใจจะมาพาพี่สุเมธแล้วก็พี่ป้อมก็บางนะครับมาสร้างความสุขให้กับชาวนครพนมก่อน วันนี้ผมเลือกมา3งานเพลงนะครับที่จะมารับใช้ ชาวนครพนมวันนี้เป็นงานเพลงที่หวังว่าคงจะรู้จักกันนะครับเป็นเพลงเก่าเพลงแรกผมจะดีไซน์เพลงไปจากเอาเพลงที่ใช้ดนตรีในยุค ปี 2525 นะครับเป็นเพลงเก่าที่เกิดมา 2513 แต่ว่าดนตรีเนี่ยที่ผมเวอร์ชันที่เราหยิบมาเนี่ยเป็นปี 2525 ก็คือ Royal Sprite ได้เอางานเพลงนี้มานะครับแล้วก็ดนตรีมาในเวอร์ชันนี้ ซึ่งแต่งโดยคุณครูประเทือง บุญญประพันธ์ตั้งแต่ปี 2513 นะครับคุณสุเทพวงศ์คำแหงได้ร้องต้นฉบับไว้ แล้วเดี๋ยว2เพลงที่เหลือจะเป็นเพลงที่เราทำดนตรีกันใหม่นะครับ เพลงนี้ในเวอร์ชันที่เราเอามาเนี่ยต้นฉบับก็คือพี่เปียกสุนทรสุจริตฉันท์นะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าลมจ๋าครับ มอบดนตรีตามนี้ครับ
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใครจงพัดกลับไป พระดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ ข้ากลัวเหลือเกินกลัวรักที่สิ้นสงสารกลัวรักจะทรมานกลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ ลมเอ่ยเจ้าหอบรักไปเถิดนา พาพัดกลับมา แล้วกลัวน้ำตารักต้องตกใน ข้ากลัวรักลวงกลัวรักอารมณ์อ่อนไหว กลัวรักจะไม่เข้าใจกลัวดวงฤทัยไม่กล้าชื่นชม กระแสลมแรงยังไม่แสลงเข้าลมรักลวงลมกระซิบที่เคยว่าห่วงกลับกลายสลายเป็นลม คอยพัดบาดใจ ให้รอยทุกข์ระทม ใจรักจึงต้องคืนคม เพราะลงเชื่อลมรักลวง ดวงใจข้าตรมแล้วลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลยพัดเลยผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วง ข้ายอมช้ำใจในรักที่ข้าเคยหวง ลมจ้าอย่าตามมาลวงสงสารดวงใจดวงนี้เถิดลม กระแสลมแรงยังไม่แสลงเข้าลมรักลวงลมกระซิบที่เคยว่าห่วงกลับกลายสลายเป็นลม คอยพัดบาดใจ ให้รอยทุกข์ระทม ใจรักจึงต้องคืนคม เพราะลงเชื่อลมรักลวง ดวงใจข้าตรมแล้วลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลยพัดเลยผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วง ข้ายอมช้ำใจในรักที่ข้าเคยหวง ลมจ้าอย่าตามมาลวงสงสารดวงใจดวงนี้เถิดลม
ขอบคุณครับ รู้จักไหมครับเพลงนี้ แล้วดนตรีนี้ก็เคยได้ยินด้วยเคยฟังดนตรีนี้ไหมครับ เพลงนี้เป็นปี 2525 เป็นในยุคที่ Royal Sprite กำลังดังเลย ตอนนั้นปีเดียวออก3 อัลบั้ม